มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พั้นช์วรกาจน์เปิดใจ เหตุที่เลิกสามี หลังใช้ชีวิตคู่ 4 ปี ต้องบอกเลยว่าเป็นสาวเก่งและมากความสามารถสุดๆนะคะสำหรับนักร้องสาวพั้นช์วรกาจน์ เผยเส้นทางกว่าจะก้าวมาเป็นนักร้อง เริ่มร้องเพลงกับวงดนตรีของครอบครัวตั้งแต่อายุยังน้อย หลังจากนั้นก็ร้องเพลงมาโดยตลอดนะคะ จนกระทั่งพั้นช์เองได้รับโอกาสจากค่ายเพลงชื่อดังอย่าง GMM Grammy ได้ติดต่อพั้นช์ไปเทสเสียง ในที่สุดนะคะ พั้นช์ก็เป็นศิลปินที่มีความสามารถในการร้องเพลงค่ะ ล่าสุดนะคะ 24 มีนาคม 65 สาวพั้นช์วรกาจน์ ได้มาเปิดใจเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมา และได้มานั่งคุยครั้งนี้เป็นครั้งแรก ถึงจะดังแค่ไหน พั้นช์ก็ยังคงติดดินเสมอค่ะ และพูดถึงความรักแบบ Puppy Love นะคะ ครั้งแรกที่ทำงานแล้วก็เรียนไปด้วย จนกระทั่งห่างกัน ด้วยอารมณ์ในตอนนั้น แต่เขาก็ยังรอเราอยู่ พร้อมเผยว่าจับได้สามีคุยกับผู้หญิงอื่น โดยการไหว้พระพิฆเนศจบชีวิตคู่ 4 ปีบอกเลิกสามี เพราะจุดหนึ่งที่คิดว่าการมีกับไม่มีมันไม่ต่างกันค่ะ ถึงจะดังแค่ไหนนะคะ พั้นช์เองยังคงติดดินเสมอ บอกว่าบ้านของพั้นช์เองใช้คำว่าเป็นชุมชนเลยค่ะ เขาเรียกว่าชุมชนหลังเขตสเวตเป็นชุมชนที่รถใหญ่เข้าไม่ได้ค่ะ เข้าได้แต่รถมอเตอร์ไซค์ซึ่งพอเราเริ่มมีรายได้เราเองก็ซื้อรถ แต่จอดไว้ข้างนอก เพราะเราก็ยังคงเดินเข้าออกเหมือนเดิม พูดถึงความรักครั้งแรกของพั้นช์นะคะ เกิดขึ้นที่ไหน ในโรงเรียน เราจะไม่มีแฟนในโรงเรียนค่ะ เราจะไปเจอรุ่นพี่ข้างนอก ถามว่านั่นถือว่าเป็นรักแรกเลยไหม อันนั้นคือ Puppy Love นะคะ แต่ว่าเราก็ทำงานไปด้วยแล้ว แล้วก็เรียนไปด้วย ด้วยอารมณ์ตอนนั้นค่ะ ไม่ได้โกรธกันนะคะ แต่ว่าเขายังเหมือนรอเราอยู่ กับอดีตสามี 8 ปีไม่เคยมีปัญหากันเลย พั้นช์เองจะเป็นคนแบบว่าสบายๆ แบบว่าจะไม่ตาม ตอนนั้นก็ขอเลิกกันเพราะว่าเราจับได้ว่าเขาไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งก่อนจะแต่งงานประมาณครึ่งปีได้ค่ะ ที่เรารู้เพราะว่ามันไม่เหมือนเดิม มันแปลกๆ ก็ไปไหว้พระขอพระพิฆเนศว่า ถ้าเขามีคนอื่นหรือว่าอะไรที่เปลี่ยนไป ขอให้รู้ภายใน 3 วัน 7 วัน และเราเองก็ได้แต่งงานมา 4 ปี ซึ่งพั้นช์ก็เป็นคนพูดเองบอกเลิกเอง ที่เลิกกันจุดหนึ่งที่เราเองรู้สึกว่ามีกับไม่มีมันก็รู้สึกไม่ต่างกันค่ะ เมื่อถามว่าร้องเพลงมามากมายมีเพลงไหนที่อินมากเป็นพิเศษไหม พั้นช์เองบอกว่าจะอินอยู่ช่วงหนึ่งก็คือเพลงเรื่องที่ขอ เวลาที่เราร้องเพลงนี้เหมือนเราจะร่ำไห้ไปด้วย ก็เลยยื่นให้เขาร้อง เพราะตอนนั้นอินจริงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ